สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยสวนสนุกนะคะ ชวนมาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าอ้อยชวนมาปลูกต้นฟิกนะคะ ฟิกหรือว่ามะเดื่อฝรั่งนะคะ เป็น ต้นไม้เป็นผลไม้ที่มีวิตามินแร่ธาตุสูงมากนะคะ ถือเป็น ผลไม้ชั้นดีนะคะ กินได้ทั้งสดและแห้ง แห้งไปตากแห้งก็ราคาแพงโลละหลายร้อยมากเลยนะคะ ฟิกตากแห้งอบแห้งเนี่ย สดก็กินดีนะคะ ประเทศไทยก็เริ่มมีการปลูกฟิกนะคะ กันเยอะขึ้นแต่ก็ราคากิโลละหลายร้อยอยู่นะคะ ป้าอ้อยเนี่ย ซื้อมา2ต้น แล้วก็ไม่กล้าปลูกลงแดดจัดมากเพราะไม่แน่ใจ ก็ไปปลูกไว้ ใต้ต้นชมพู่นะคะ ให้เขา มีร่มเงาของชมพู่บังอยู่ ปรากฏว่าก็ไปได้ดีนะคะ ลูกใหญ่พันธุ์สีม่วง อันนี้เป็นลูกเล็กพันธุ์สีเขียว อันนี้เพื่อนป้าอ้อยให้มา3ต้น เป็นเล็กๆ แล้วป้าอ้อยก็ มา เปลี่ยนจากถุงดำอ่ะ ต้นเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็มาพักไว้ในเข่งขนาด 15 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ประมาณสัก 2-3 เดือน จนเขาเริ่มแข็งแรงและเริ่มแตก ป้าอ้อยก็จะมาลงดิน อันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่ป้าอ้อยจะเอาลงดินแบบกลางแจ้งแดดจัดร้อนจี เนื่องจากป้าอ้อยพักร้อนไปประเทศโมร็อกโกมา ป้าอ้อยเห็นเขาปลูกฟิกกันแบบกลางแดดจัดๆ 40 42 องศา ป้าอ้อยคิดว่าเอาวะลองดู บ้านเรามันก็สักประมาณ 40 องศา 39 40 คงน่าจะทนได้ก็เลยลองเอาออกมากลางแดดจัดเนี่ย เพราะว่าสวนป้าอ้อยเป็นดินทรายนะคะ แล้วก็ ป้าอ้อยเพิ่งเริ่มทำสวนได้2 ปี หลังจาก Early Retire มาก็ เพิ่งปลูกมะม่วงเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ป้าอ้อยปลูกมะม่วง ปลูกชมพู่มะเหมี่ยว ปลูกขนุน เนี่ยค่ะ มะม่วงเบา แล้วก็มีลำไยต้นเก่าแก่ เนี่ยค่ะ มีมะลุม มีมะยม เนี่ยก็เริ่มปลูกผักปลูกอะไรนะคะ เพิ่งเริ่มทำอย่างจริงจังเนี่ยได้ประมาณไม่ถึง2 ปีดี มันก็เลยยังไม่มีต้นไม้ใหญ่มากๆ แล้วก็ยังไม่มีร่มเงา ป้าอ้อยก็เลยจะลองดู ก็ลองเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ แต่ป้าอ้อยคิดว่าน่าจะรอดแหละ เพราะว่าป้าอ้อย รดน้ำทุกวันเลย แล้วก็ ป้าอ้อยก็ขุดหลุมนะคะ สักประมาณครึ่งเมตร ลึกประมาณเกือบเกือบเมตรค่ะ ครึ่งเมตรกว่า แล้วป้าอ้อยก็รองหลุมด้วย ใบไม้แห้งใส่ไป 2-3 บุ้งกีเลย แล้วก็ใส่มะพร้าวสับไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวลงดินไปแล้วนะคะ เอาดินรองละ แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะขุดออกมาจากเข่งเนี่ยค่ะ ตอนนี้ฟิกในประเทศไทยสดๆนี้ก็โลละ 200-300 อยู่นะคะ ส่วนแห้งเนี่ยป้าอ้อยซื้อมาจากโมร็อกโกโลละประมาณ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่โลละ100 ดีแลมก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ400 บาทอะค่ะ แต่ถ้าซื้อบ้านเราเนี่ยกิโลหนึ่ง 500-600 อะค่ะ อาจจะถึง700ด้วย เราก็มาปลูกกินเองเรามีที่ฟิกนี่ปลูกลงกระถางก็ได้นะคะป้าอ้อยแรกๆก็ลงกระถางเขาก็ออกลูกนะคะ นี่ค่ะ เรามาปลูกฟิกกัน ค่อยๆแซะเขาออกมานะคะ ป้าอ้อยก็ ไม่มีเอาลืมเอาพลั่ว เดี๋ยวให้เขาแตกส่ง ออกมาแล้ว โอ้มีไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ได้แล้ว แล้วก็ ดินที่ป้าอ้อยปลูกนี่ก็เป็นดินผสม กับมะพร้าวใบไม้แห้ง ผสมมูลขี้วัวแห้ง บางทีก็มูลไส้เดือนนะคะ เวลาเราปลูกต้นไม้เราต้องผสมดินหน่อยนะคะ อย่าใช้ดินล้วนๆ ปรุงดิน ให้มีแร่ธาตุ มีมะพร้าวสับ มี มูลไส้เดือน ขี้วัว เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอา กับมะพร้าว มาโรย คลุมเขาไว้นะคะ เติมดินให้เขาอีกหน่อย นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็รดแรกๆนะคะ ปลูกต้นไม้แรกๆ ช่วง 1-2 อาทิตย์แรก รดน้ำทุกวันนะคะป้าอ้อยจะรดน้ำทุกวันตอนเช้า ช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะ ห่างๆไป2 วัน 3 วันรดที นี่ค่ะ ฟิกของเราก็เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ ได้ต้นฟิกแล้วนะคะ ลองปลูกกันดูนะคะ คุณผู้ชม ถ้ารักปลูกต้นไม้เนี่ยมีที่แค่ไหนก็ปลูกได้ ดินเราจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์จะดินทรายดินเหนียว ดินทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าดินดีหรือไม่ดีเรา สามารถปรุงดินแล้วก็ปรับสภาพดินให้ปลูกต้นไม้ได้ค่ะ นี่ก็ดินทรายแล้วก็ลองวัตถุอินทรีย์ให้เขา อุ้มน้ำ ให้เขา มีดินเยอะขึ้นก็เสริมดินให้เขานะคะ ดินทรายเนี่ยป้าอ้อยทุก 2-3 เดือนป้าอ้อยก็จะเติมหน้าดินให้เขาค่ะ ต้นละถุงต้นละถุง เพราะว่าให้เขามีแร่ธาตุค่ะ เพราะฉะนั้นสนับสนุนให้ทุกคนปลูกต้นไม้นะคะ โลกจะสวยด้วยมือเราเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านให้สวนของเรานะคะ แล้วก็มีผลไม้ดีๆ กินกันค่ะนะคะ ถ้าเห็นขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาปลูกต้นไม้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ